นี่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 คือบ่เบิ่ง
มื้อนี้สิพามาเบิ่ง
บ่
แหล่งอาหารอยู่ใต้เถียงพี่น้อง
อ่ะฮะ
มีบักหอยมีปลา
เดี๋ยวนี่บ่
ปลาธรรมชาติจ้ะ
ก็มีอยู่
ปลาธรรมชาติเพิ่นเข้ามาอยู่เองพี่น้อง
ที่หลักของมึงอยู่ไส
ว่าแต่มีน้ำก็จักมาแต่ทางใดออกจากสระเจ้าของบ่จักมา
ไหน
พู้นหลานน้อยอยู่เทิงเถียง
มาเมียกูก็ให้บอมตก
ลูกชายนั่งเบิ่งอยู่ เอาข้าว
สวัสดีครับ
อื้อ ข้าวโยนให้มันเบิ่งลูก ข้าว
ใช่แล้วครับ
มันกินบ่ เพราะข้าวในกระติบนั่นแหล้ว
ไอ้สิย้อนเอง
ง่ายสิโยนเอง
<laughs> อ้ายสิโยนเอง <laughs> เฮ้ย เวลากินข้าวเศษอาหารตกลงน้ำปองนี่พี่น้อง
พอละเออซ้ำนั่นล่ะ อืม
ปลาก็มากินเต็มอยู่
อันนี้
นั่นได้เห็นบ่น้อน่ะ มันมีแสงเนาะ แสงทางหนึ่งกับ
แม่น
เงามันก็เลยบ่ค่อยชัดปานใด
นี่บ่
มึงสิดอกมึงเข้ามาใกล้ๆ
เห็นบ่ อืม โอ้ นั่นเด้มันมาอยู่ตัว
มันบ่กินบ่
เด้
อืม มันกิน
มันฮ้อนบ่มันเลยบ่กิน
<laughs> ฮ้อนจั่งใดลงน้ำ พู้นน่ะบักหอยเชอรี่ก็บักหลายพี่น้องนะ
กินบักตำบักคุงน่ะ
กินตำบักหุ่งจั่งใดกินบักหุ่งสุก
บ่
เออ
นั่นเห็นว่าน่ะมันอยู่น่ะ
<laughs> เออเออ มาแต่โยนลงมันก็มากินเลย ปลาเข็ง ปลากีเดิด ปลานิลก็มี ปลานิลน้อยมันออกจากสระ
ปลานิ่นปลาคอก็มี
อืม
ปลาคอใหญ่ก็มี
เออ ปลาค่อใหญ่ก็มี อ้ายธันวาว่า
ปลาคอใหญ่ส่ำใด
บ่ฮู้นะเคยแต่จับมานะ
แน่
อืม
อยู่หลังน่ะ
โอ้
หมู่บ้านมันมุดลงบักหอย เสียเบิด
บ่
เหยียบ
มันบ่มีแนวกินเนาะ
เหยียบนี่
เอาบักหุ่งให้มันก็ฟูขึ้นมาเอง
พู้นปลาอันสีทอง
อืม
กินกับเกลือ
หลายโตอยู่เดะปลาสีทอง
อืม
ไปมาเสียเบิด
กินกับเกลือ
จักมันออกไปทางใดแหน่ แต่ว่าปลาเข็งปลาธรรมชาตินี่งามอยู่พี่น้องเป็นตาเบิ่งอยู่
อ้วนดีแรงเดะนี่
อืม
ท้องอ่องๆแลงๆอยู่
มันบ่อึดแนวกินอยู่ใต้เถียงเรา
แม่น
เสเขามันก็กินดิ
อืม เศษข้าวหลาย ธันวามาวินกินยามใดมันก็คุลงมันก็มากิน พู้นบัก บักหอยมันกินอันนั้นดีแรงบักหุ่งเนาะ
แม่น
กอดกันอยู่พู้น
แม่นฮอยมันกินบ่น่ะ
แม่น หอยมันกินน่ะ หลาย เทิงไข่เทิงบ่ออกแหน่
บ่แม่นเป็นร้อยตัวพู้นเหรอ
พี่ พู้นพี่น้อง อยู่ในกอข้าว
หมูน้อยนี่ก็หลาย
เออ หมู่น้อยบ่ออกใหม่ก็หลาย ปีนี้น้ำมาหลามันก็เลยปลาบ่ทันใหญ่
แม่นอยู่
อือปกติอันเกี่ยวข้าวแล้วปลาขอนแล้วข้าวใหม่ปลามันเพิ่นว่า
ฮ้วยก่อนสิเกี่ยวข้าวใส่เบ็ดนี่ปลาเข็งพี้แหล้ว
ปิ้งปลาแซ่บ อืม
พี้
เออ
พอปิ้งแล้วเดะ
เออ
ส่ำเขาขายพู้นน่ะ
ลูกชายข้อยมักหากิน
ก่อนเกี่ยวข้าว
จ้ะ
ใส่เบ็ด
อือนอนเบิ่งปลาแนวนี้บ่อ้วน ครับซั่นตั่วลูก
ครับ
<laughs> เออ
<laughs>
เขาคือเขาก็กลัว
โอ้ กินข้าวบ่ายเกลือบ่ลูก แม่
มันแสบดี
มันจั่งแซ่บดีว่างหันกินกับหยัง
หัวแล้ว
บ่รู้แหล้ว
กินกับปลาทู
เออ กินกับปลาทู
กินกับปลาทูบ่แซ่บส่ำบ่ายเกลือบ่
กินกับหยังอีก กินกับหยังอีก กับไส้กรอก
ก็
ไปเบิ่งทางพี้ต่อ
นี่มันน้ำผุนดิเหรอ
เออ ปลามันก็มีทั่วเลยเด้อล่ะเนาะ
แม่น
มันมีอะไร
ถ้ามันขอนคือสิได้หลายเติบ พี่
เบิ่งบักหอยตายดิบ่
บ่ทันใหญ่ดอกมันสิขอนก่อนน้ำนี่
อืม
นั่นแม่
น้ำบกเร็วแรง
ครับ อืม
บักหอยตายอันหนึ่งอยู่อยู่ทางบก
ใส่ โอ้บักหอยตายอันหนึ่งอยู่
อยู่ทางแม่อยู่ทางเขาน่ะ
ไสน้อแม่บ่เห็น
นั่นนั่นสีดำๆน่ะ
โอ้ยเปลือกบักมังคุดบ่แม่นบักหอย
ว่ะ
<laughs>
เปลือกบักหอยตายอันหนึ่งพุ่นน่ะนี่เปลือกบักมังคุด
ใส่เด้อนี่
นี่เด้ในเงาเขานี่พุ่นน่ะ
หยิบขึ้นมาให้เบิ่งแหน่
โอ้ยอ้วนเอ้ยเปลือกมังคุดนี่บ่แม่นเปลือก
เปลือก
เดี๋ยวมังคุด
หอย
เปลือกมังคุด
เออ
อ่า
อาย
แล้ว
หลง
นั่นนั่นบักหอย
เออ
บักหอยไงน่ะ
แม่นน่ะบักหอยใหญ่น่ะ
บักหอยมีอะไรอ่ะ
อืม
ไอ้พวกนั้นมีผลเนี่ย
อยากต้มหอยอยู่บ่ลูก นี่เด้บ่แม่นมันขาวง่ายแล้วบ่ลูกนี่
ใช่
นี่บ่แม่นง่ายบักหอยบ่นี่
จาก
เคลียร์เบิ่งเอาไม้มาเคลียร์เบิ่งอย่าเอามีดได้โอ้ยอย่าเอามือได้มันสิบาดมือ ว่าบักหอยหลายๆเนาะเบิ่งซุมื้อซุมื้ออยู่
ให้เตะเคลียร์เบิ่ง
มันน้ำมันบกลงมันก็เข้าง่ายเด้บัด
หือ
แม่นอีหลีนั่น
แม่นอีหลี
มันเริ่มเข้าง่ายแล้ว มันรู้ว่าน้ำสิบกนี่จางมันเนาะ
เนี่ย
เอามาเบิ่งแล้วลูก
ไว้ล่ะแม่โอ้บัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หน่วยใหญ่ส่ำเดะนี่
เออ นั่น
พู้น
หน่วยใหญ่บ่
เออ
มันเข้าให้
มันเข้าง่าย
มันเขาหูด้วยน่ะ
อืม
พู้นน่ะ
นั่นบักหอยก็เริ่มเข้ารูบักหอยเริ่มเข้าง่ายกระปูก็เริ่มเข้าง่ายหลายได้นี่ลูกนี่
หน่วยบักใหญ่มัน หอยบักใหญ่มันแม่
พี่ นี่แม่นเบิดเลยนี่ นี่นี่แม่ว่าแม่นเบิดเด้นี่ลองเคลียร์อีกเบิ่ง
มันเข้าง่าย
อยู่นี่น้ำมันก็มีหลายอยู่บักหอย
อืม
อืม
มันเขาหูอีกเลย
พี่เตะ อืมหันมาทางนี้ก็บักพริกผักอีตู <laughs> เบิดแต่แนวกินละพี่น้อง อืม
ทางลงมันสิถึงหน่วยมันปุกปุกลูก
อืม บักหอยกับเขาไง โอ้หูหนูตัวนี้ หนูสิงนั่นนั่นนี่ อืม จังแมนบักหอยเออ
อืมเป็นจั่งใด
หน่วยใหญ่มันเริ่มลบไผ่แล้วเนาะ
แม่นหนูว่าน้ำสิเบิด
ฮ้อนหนาวปุ๊บอืมหนาวปุ๊บมันก็เข้าง่ายปั๊บบักหอยนี่
โอ้
จังว่า ฝนมาจักบักหอยมาแต่ทางใดเนาะ
แม่น
เออ มันมาเองบัดได้แท้มันเข้าง่าย
เข้าแล้วบ่
เข้าแล้ว
เข้าละ
ตัวใหญ่เริ่มเข้าง่ายแล้ว เอามาเบิ่งลูก
อืม
อืมนั่นพี่น้อง มันเริ่มเข้าน้ำก็ยับลงเรื่อยบกลงเรื่อย
ตัวบักใหญ่หนึ่ง <laughs> เข้าง่าย
ปวดมันออกมา ที่บ่อยู่สูงที่บ่
ขวดออกมาเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะ
อืมพี่
<laughs> ให้มันเข้าใหม่
โอ้ยยัง เสียไปแล้วเนี่ยพุ่นโอ้ย
พี่ลูกน้อยมันก็หลาย
มันก็แม่น
ตะกี้บักหลายหนึ่ง มันหัวน้ำสิเบิด
อืม
น้ำมันก็บกเร็วเอาเหลือ
อืม เถียงนาบรรยากาศดีดีพี่น้อง
แม่นอยู่บ่
นั่งเบิ่งหอยเบิ่งปลา
ปวดคือหยัง
อืม อยากก็เก็บขึ้นมาต้มบักหอย แต่ว่าปลาก็กินแต่ปลาสาล่ะจ้ะ ปลาธรรมชาติมันโตน้อย
กินแต่ปลาสาปลาสูบบ่กิน
<laughs> ปลา ปลาสาก็น้องเต้ไปเสียบเบ็ดเอา
มันบ่มันบ่ใหญ่คือปลา
ข้าวเดียวก็ได้กิน สามสี่โตมาต้มมาปิ้ง มื้อใดอยาก กินกับตำบักหุ่งก็จั่ง ใส่เบ็ดเอา เอามันไว้คืนลูก ให้มันไปวนบักหอยแล้วก็ <laughs> วนบักหอยก็ให้มันเข้าง่าย ใหม่อีก
เขาอยู่น้ำมูนี่นะใต้เถียง
เออ
บัดยามพี่น้ำฝนมาแล้วมันก็สิออก
เออฝนมากก็ออกมาไข่เต็ม
ออกบึบ
ผู้เฒ่าเพิ่น
เลยล่ะ
ยามแล้งเพิ่นพากันขัวหอย
ก็สิล้อมไว้มันก็สิไปไสบ่ได้
มันหนีอยู่ว่าบักหอย
มันก็ไปน้ำน้ำนั่นนะ
หมู่ปลาคอบ่เห็นเนาะ
เห็นบ่ถึงเขาตู
ปลาคอบ่เห็นเลย
ปลาคอมันอันนั้นพู้นไปหลีอยู่ใต้ท่อพู้น
เปิดท่อเขา ท่อเบิดแล้วอยู่ในท่อ
พุ่นอยู่ใต้ท่อน้ำพ่อพี่น้อง โอ้ยบ่ทันหดบักพริกอยู่ตัว ในสาบ่มีบักหอยดอกจ้ะ พี่เด้ปลาคอก็มีปลาหลายโพดเพิ่นจะใส่ให้อาหารบ่ให้ กินหยังละอีกอ้วน กินข้าวบ่ายเกลือบ่
บ่
โอ้ย
ตัวนั้นน่ะ
ไปเบิ่ง เข้ม
มันบกลงอยู่
กินข้าวบ่ายเกลือก็เข้มตัวลูก
เมื่อวานยังหลายอยู่เลย
สิหดบักพริกอยู่ปลูกบักพริกไว้นี่พี่น้องพอได้กิน
มื้อนี้บกลงหลาย โอ้ยกินครับไปกินจุด
ข่าเราสิเอาไปปลูกไสล่ะนี่
ปลูกมองพุ่นละลูก
ข่าเส้น
ปลูกมือละเล็กละหน่อย
เด้ปลาข่อนั่น
เออ
เห็นอยู่บ่ในกล่องน่ะ
จักแล้ว ในกล่องยังสิเห็นหรือบ่ปลาใหม่ๆเนาะ
อืม
บ่ใหญ่เลย
ปลามัน
เออ มันขาวทอบ่รู้จัก
ก็แม่นคุปีรุ่นนี้นี่ส่ำแต่ ข้าวกำลังเขียว
เขียวเออ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะพาลูกไปปลูกข่าอีกก่อน แซ่ข่าไว้ปลูกมือเล็กมือน้อยพี่น้องเอาล่ะท่านผู้ชมแน่อ้วน กินข้าวบ่ายเกลือ
สุดเชย
กินกับข้าวอะไรได้บางหัน
<laughs> สดชื่น
สุดเชยเมื่อวาน
น่ะกับปลาทูกับใส่กรอก
ไม่จกเอาปั่นแล้วอีก
<laughs>
เออหยอกหยอก
คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะคลิปหน้าพอกันไหมอ่ะ
ขอบคุณครับ
อ่า